สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้ปิ้งไก่น้อย มื้อนี้มีปิ้งไก่น้อยเด้อจ้า ปิ้งโครงไก่ กินคู่กับข้าวเหนียว ชึบ ชึบ แกะลวดออกก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมันจิตำมือ มีผู้ใดมักกินคือกันบ่จ้า ปิ้งโครงไก่ ไปหาซื้อก็ยากยากเด้อจ้า บ่ค่อยมีขาย แซ่บ กินคู่กับข้าวเหนียวเข้ากันอีหลี มาเด้อจ้า มากินนำกัน ปิ้งโครงไก่ ก็พอมีเนื้ออยู่เด้อ บ่มีแต่กระดูกอย่างเดียว